สวัสดีครับ วันนี้นะครับอาหารพื้นบ้านภาคใต้นะครับ ก็ จะมาทำแกงไตปลานะครับ
แกง
แกงไตปลาแบบปักใต้นะครับ วัสดุก็มีใส่ผักมะเขือนะครับ ใช้ไตปลาขวดนะครับ ซื้อมาจากภาคใต้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็ใช้เป็นกะปินะครับกะปิปลานะครับ จะออกสีแบบนี้นะครับ เราเดี๋ยวต้องแช่น้ำก่อนนะละลายด้วยน้ำร้อนเครื่องเทศที่เราจะใช้ก็มีตะไคร้นะครับ ใบมะกรูด ข่ากระเทียม หอมแดงนะครับ แล้วก็ใส่ปลาใช้ปลาสบะนะครับปลาสบะนึ่ง แล้วก็เป็นพริกแกงใต้นะครับพริกแกงใต้ วัสดุก็มีประมาณนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ ไตปลานี่คือขาดไม่ได้นะครับไตปลาเนี่ยกับกะปิกะปิปลานะครับ ใช้เป็นกะปิปลาแทนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีทำกันนะครับ นะครับก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับตั้งน้ำตั้งหม้อให้น้ำเดือดก่อน ก่อนที่จะใส่พริกแกงลงไปนะครับ ระหว่างนี้เราก็มาแกะปลาออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็มาแกะปลาเตรียมไว้ก่อนนะครับ แกะเอาแต่เนื้อนะครับ เป็นปลาสบะนึ่ง เอาเป็นชิ้นก็ได้นะครับแกะมา สำหรับพริกแกงนะครับเพื่อนพริกแกงเนี่ยต้องใช้เป็นพริกแกงใต้นะครับถึงจะได้รสชาตินะครับ แล้วแต่นะครับใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ แล้วแต่ความชอบนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือกะปิปลานะครับ กะปิปลาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องละลายน้ำร้อนออกก่อนนะครับเอาแต่น้ำเพราะว่าเขาทำด้วยปลาทั้งตัวมันจะมีก้างเยอะนะครับไม่ต้องอย่าใส่ไปทั้งก้อนนะครับ เพราะก้างมันเยอะต้องเอาน้ำร้อนมามาใส่แล้วก็แช่ไว้นะครับตัวต่อไปก็เป็นนี่นะครับ อ่า เป็นไตปลานะครับ เป็นไตปลาขวด นี่นะครับไตปลาขวดอ่าอันนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับอันนี้คืออ่าปัจจัยหลักเลยนะครับแกงไตปลา ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับแกงง่ายๆ อ่าเดี๋ยวเมื่อน้ำเดือดเราก็ต้องใส่พริกแกง ลงไปก่อนนะครับ การแกงไตปลานะครับเพื่อนๆเราต้องเคี่ยวให้นานนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ผักใส่ หน่อมงหน่อไม้ใส่ถั่วไปเยอะเนี่ยมันจะทำให้บูดง่ายนะครับต้องใช้เวลาเคี่ยวสักหน่อยนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องแกงครับ เคี่ยวก่อนครับ นะครับก็เอาน้ำนะครับที่ต้มเดือด มาแช่กะปิไว้ก่อนนะครับ แช่กะปิปลาไว้ก่อน ก็ตามด้วยพริกแกงนะครับพริกแกงเคี่ยวไว้ก่อนได้เลยนะครับพริกแกง จะกินแกงไตปลานะครับไม่ให้ท้องเสียไม่ให้ท้องผูกนะครับต้องเคี่ยวพริกแกงนานๆนะครับ พริกแกงถ้าเราซื้อมาจากตลาดเราไม่ตำเองนะครับเพราะว่า เขาขาย กว่าจะหมดนะครับมันก็ย่อมมี เกิดการมีเชื้อราเชื้อราเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นตะไคร้เป็นกระเทียมหอม ข่าต่างๆที่เขาบดใส่นะครับ ถ้าซื้อมาจากตลาดก็ต้องเก็บไว้ใน ช่องฟิตนะครับเก็บไว้ในช่องเย็นนะครับถ้าเป็นพริกแกงที่แห้งไม่เป็นไรนะครับถ้าเป็นพริกแกงสดแบบนี้นะครับต้องเก็บไว้ในช่องฟิตนะครับ เพื่อไม่ให้มันขึ้นราหรือมันบูดนะครับพูดง่ายๆมันจะเสียง่าย ถ้าพริกแกงที่จะเสียง่ายนะครับอ่า ให้ดูกลิ่นนะฮะกลิ่นจะออกเปรี้ยวๆนะครับถ้าเราซื้อมาจากตลาดเนี่ย กลิ่นมันจะออกเปรี้ยวนะครับ ไม่เหมือนเราตำเองนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่าย คลิปตำพริกแกงใต้ให้เพื่อนดูนะครับว่าวัสดุที่ใช้ใช้อะไรบ้างครับ ถ้าเป็นเครื่องตำเองนะครับมันก็ใช้เวลาหน่อยแต่มันก็รสชาติจะ อร่อยกว่านะครับหอมกว่าเพราะว่ามันเป็นเครื่องสดครับ
เครื่องกดที่มือเราไม่จับอะไร
ก็ละลายพริกแกงตั้งไว้นะครับเคี่ยวให้เดือดนะครับ ระหว่างนี้เราก็ มา ละลายนะครับ กะปิปลานะครับภาคใต้เขาเรียก เคยปลานะครับ ภาคใต้เรียกเคย พอพริกแกงเดือดได้สักครู่นะครับเราก็นำ ไตปลานะครับ นำลงมาใส่ครับ เคี่ยวให้นานนะครับเคี่ยวไว้ ใส่ก็สักครึ่งขวดนะครับ ถ้าใส่เยอะมันจะเค็มนะครับไม่เหมือนที่ทำเองนะครับทำเองไว้ใส่เกลือน้อย แต่ที่ เขาทำขายเนี่ย ก็จะใส่เกลือลงไปเยอะนะครับมันก็จะเค็ม
พ่อครับ
ใส่พอให้ได้รสชาติความหอมของไตปลานะครับ
พ่อน้องไม่ใส่
ขึ้นอยู่กับเรา
ได้
แกงหม้อเล็กหรือหม้อใหญ่ด้วยนะครับถ้าแกงหม้อใหญ่ก็ใส่หมดขวดได้นะครับ พอหม้อเดือดเต็มที่แล้วก็เบาแก๊สลงนิดนึงนะครับ จะแกงไตปลาให้อร่อยนะครับเพื่อนๆต้องใช้ปลาที่มันๆนะครับ เช่นปลาดุกย่างปลาช่อนย่างปลา สบะก็ได้นะครับ มันจะทำให้รสชาติของน้ำแกงไตปลาอร่อยนะครับ เมื่อเราละลาย <coughs> กะปิปลานะครับเสร็จแล้ว เราจะใส่ตะไคร้ลงไปนะครับตะไคร้เนี่ยตีพอแตกๆนะครับแล้วก็ ม้วนแล้วก็ใส่ไปทั้งทั้งต้นเลยนะครับ
พ่อทำไมใส่ไป พ่อ พ่อใส่ไปทั้งต้นเลยเหรอ
ครับใส่ทั้งต้นเลยไม่ต้องหัก ใส่ทั้งต้นเลยนะครับม้วนๆตีพอแตกนะครับ ใส่ข่าลงไปด้วยนะครับเพื่อไปดับกลิ่นคาวของไตปลานะครับ เพื่อไปดับกลิ่นคาวนะครับ ใบมะกรูดนะครับใส่ไปเล็กน้อยก่อนนะครับ เพื่อไปดับกลิ่นครับ กระเทียมนะครับก็ตีพอแตกๆนะครับแล้วก็ใส่ลงไป หอมแดงนะครับตีให้พอแตกๆเพื่อไปดับกลิ่นนะฮะพวกไตปลาพวกนี้มันก็จะคาวนะครับ เห็นไหมสีสันก็จะออกแบบนี้นะครับ เคี่ยวไว้สักประมาณสิบนาทีนะครับแล้วค่อยใส่ปลาลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เคี่ยวอีกสัก สิบหรือยี่สิบนาทีก็ได้นะครับไม่ต้องเร่งแก๊สเยอะนะครับเดี๋ยวน้ำจะแห้งค่อยเคี่ยวไปนะครับ เพื่อให้เครื่องมันสุกนะครับ ถ้าไตปลามันเค็มมากเพื่อนๆก็เติมน้ำก็ได้นะครับเติมน้ำลงไปได้ ผมจะเพิ่มกะปิปลาลงไปนิดนึงนะครับ กะปิปลาเนี่ยมันจะไม่เค็มนะครับจะไม่เค็มเยอะ จะมีความมันมากกว่านะครับ สมัยก่อนเขาไม่ได้ใส่พวกผักพวกหน่อมงหน่อไม้นะครับเขาใส่พวกเม็ดขนุนนะครับ พวกมัน เดี๋ยวนี้เม็ดขนุนหายากนะครับ เม็ดขนุนนี่ ถือว่าแกงไตปลาก็สุดยอดนะครับ ถ้าให้ครบสูตรให้อร่อยนะครับ ต้องเป็นปลาย่างนะครับ ถึงจะได้ความหอมของ เนื้อปลาด้วยนะครับที่ย่างไฟ มีหลากหลายนะครับแกงไตปลาหมูสับใส่กะทิก็ได้นะครับ หมูสับ จะใส่แกงเป็นกะทิก็ได้นะครับ เพิ่มความมันเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง รสชาติก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เมื่อเคี่ยวไปได้สักพักนะครับเราก็นำ ปลาที่แกะไว้มาใส่นะครับ ปลาที่แกะไว้ กินกับขนมจีนก็ได้นะครับขนมจีนก็อร่อยนะครับ เราจะเคี่ยวไว้จนกว่าเนื้อปลา เปลี่ยนจากสีขาวนะครับเป็นสีเหลืองๆนะครับเพราะจะดูดเครื่องเข้าไปนะครับ เคี่ยวอีกสัก พักหนึ่งนะครับ ดูว่าเนื้อปลาเนี่ยจากสีขาวเปลี่ยนสีนะครับ ให้เนื้อปลาสุกแข็งนะครับ นี่เราแกงหม้อนี้นะครับใช้งบประมาณไม่ถึงร้อยบาทพริกแกงยี่สิบกะปิก็ประมาณสิบบาทนะกะปิปลา ไตปลาก็ประมาณสิบกว่าบาท ที่เหลือก็เป็นปลาสบะนะครับสามสิบบาท เฉลี่ยแล้วนะครับ หม้อนี้ก็ไม่ไม่ถึงร้อยบาทนะครับ กินได้ทั้งครอบครัวนะครับเนี่ย แล้วก็ถ้าเราเคี่ยวดีๆนะครับเราเคี่ยวให้เครื่องมันสุกเนี่ย ก็จะเก็บไว้ได้วันหนึ่งสองวันนะครับ เพราะว่าไม่เสียง่ายๆนะครับถ้าเราเคี่ยวเครื่องแกง ให้มันสุกเนี่ย เก็บไว้ได้นะครับ กินได้วันสองวันเลยนะครับ ยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับโควิด ก็ช่วยกันประหยัดนะครับ ถ้าอยู่คนเดียวซื้อแกงถุงไปเลยนะครับถ้าอยู่เป็นครอบครัวสี่ห้าคนก็ทำแกงเป็นหม้อนะครับ ก็จะได้กินกันทั้งครอบครัวนะครับ นี่เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับภาคใต้เดี๋ยวนี้อ่ะก็ภาคกลางก็กินได้นะครับภาคอีสานก็กินได้ คนอีสานก็ชอบกินเหมือนกันนะฮะ เมื่อเคี่ยวไปสักพักเราก็ชิมน้ำแกงดูนะครับว่ารสชาติเค็มไปหรือเปล่านะครับเพราะว่าไตปลาแต่ละเจ้านี่มันรสชาติจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าซื้อมาจากภาคใต้ที่เขาทำเองเขาจะไม่ใส่เกลือเยอะนะครับมันก็จะมีความมันกว่า ตามท้องตลาดทั่วไปที่เป็นขวดๆนะครับ มันก็จะมีรสชาติที่เค็มถ้าเราใส่เยอะ รสชาติก็จะเค็มไปนะครับ พริกแกงที่ผมซื้อมาสั่งมาจากภาคใต้นะครับก็จะมีรสชาติที่เผ็ด ถือว่าเผ็ดตามต้นตำรับนะครับ พริกแกงนะครับถ้าเราไปซื้อพริกแกงทั่วไปมันเขาจะไม่ใส่พริกไทยนะครับถ้าเป็นพริกแกงที่มาจากภาคใต้เลยนี่จะมีพริกไทยนะครับเขาจะเน้นไปทางพริกไทยเป็นหลัก กินพริกไทยเยอะมันก็ดีนะครับขับลมช่วยในการย่อยนะครับ แต่ถ้าคนที่เป็นโรคกระพงกระเพาะนะครับก็ไม่อยากแนะนำให้กินนะครับ ถ้าแกงเผ็ดเกินไปนะครับก็ทำให้แสบกระเพาะได้นะครับ ตะไคร้นะครับช่วยดับกลิ่นคาวของกะปิปลากับ ไตปลานะครับ ครับแบบนี้ เพิ่มลงไปนะครับ เพิ่มความหอม มะเขือนะครับเราจะใส่หลังสุดนะครับ ดูสีเนื้อปลานะครับ เห็นไหมฮะเริ่มเหลืองแล้วนะครับ สักประมาณอีกห้านาทีนะครับเห็นไหมฮะเนื้อปลาก็เริ่มจะมีสีเหลือง อมพริกแกงไปแล้วนะครับ ผักนะครับถ้าท่านใดชอบผักก็ใส่ผักเยอะๆได้นะครับ แต่ถ้าใส่ผักเยอะๆถ้าไม่เคี่ยวให้นานนะครับ มันก็จะบูดง่ายนะครับมันก็จะบูดง่าย อ่านะครับแกงไตปลานึกถึงคุณยายผมนะครับเมื่อก่อนนะครับ ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวนะครับไปหาปลามา ยายถามว่า ได้ปลามาตัวหนึ่งจะทำยังไงฮะถึงให้กินได้นาน กินได้ไม่มีวันหมด เราก็ไม่เข้าใจนะครับเด็กๆแกงหม้อหนึ่งยายว่าก็ตักให้เพื่อนบ้านนะ ข้างๆบ้าน แบ่งให้เขากินนะครับ เมื่อเขาทำกับปรุงกับข้าวแกงอย่างอื่นเขาก็ จะตักมาให้เรานะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับอันนี้คือปลาตัวเดียวกินไม่มีวันหมดนะครับเขาเรียกการแบ่งปันนะครับเหมือนแกงไตปลานะครับ ไตปลา ก็ตักแจกข้างห้องนะครับคนที่เขากินเป็นถ้าเป็นภาคใต้ก็กินเป็นทุกคนนะครับ สมัยก่อนนี่ปลาช่อนต้องเอามาย่างนะครับถึงจะอร่อย อันนี้เมื่อแกงไตปลาก็นึกถึงคุณยายนะครับ ที่คุณยายเคยพูดไว้นะครับเริ่มดูสีเนื้อปลาเห็นไหมฮะจะเริ่มเปลี่ยนสี สักประมาณอีกสัก สองสามนาทีนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ย ท้องเราจะได้ไม่อืดท้องจะได้ไม่เสียนะครับเพราะว่าเราเคี่ยวพริกแกงนี่สุกนะครับ แล้วก็ มันก็จะทำให้ บูดช้าลงนะครับถ้าเราเคี่ยวพริกแกงไม่ดีนะครับ ไม่สุกพอไม่ถึงไฟพอเนี่ยตั้งไว้ ข้ามคืนไม่ได้มันก็จะบูดนะครับ เพราะว่าคนที่แกงขายปัจจุบันเขาใส่ผักไปเยอะ แต่คนรุ่นก่อนที่เขาแกงนะครับเขาใส่พวก เม็ดขนุน เขาเรียกหัวมันนะครับ นั่นก็ทำให้ แกงนี้บูดช้าลง เดี๋ยวนี้คนนิยมรับประทานผักเยอะเขาก็ใส่ถั่วฝักยาวหน่อไม้มะเขือ แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบ มาดูสีสันเนื้อปลานะครับอ่า ก็อมพริกแกงแล้วนะครับ เราก็นำมะเขือมาใส่นะครับ เครื่องปรุงนะครับก็ใส่ผงปรุงรสนิดเดียวนะครับใส่นิดเดียว ไม่ถึงครึ่งช้อนชานะครับนิดเดียวนะครับใส่เพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็น้ำตาลนะครับไปสักเล็กน้อยน้ำตาลนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ น้ำตาลเพราะว่าความเค็ม มันมีอยู่ในกะปิกับ ไตปลาอยู่แล้วนะครับ เพิ่มรสชาติแค่นี้ก็น่าจะอร่อยแล้วนะครับก็บวกกับความมันที่ออกมาจากเนื้อปลานะครับ ไม่ต้องปรุงรสเยอะนะครับเพราะว่า รสชาติพริกแกงข่าตะไคร้มันก็จัดจ้านอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆแกงเองนะครับถ้าออกรสชาติเค็มนะครับก่อนที่เราจะใส่ผักไม่ต้องเติมน้ำลงไปก่อนนะครับ ถ้าบางคนใส่ไตปลาเยอะเกินไปที่มันเค็ม ให้ใส่ผักลงไปก่อนนะครับเมื่อเราใส่ผักเนี่ย น้ำจากผักมันก็จะออกมานะครับเมื่อโดนความร้อนทำให้รสชาติความเค็มเนี่ยมันจะจางลงนะครับ ถ้าเราใส่ น้ำไปเลยเพิ่มน้ำเพื่อให้ลดความเค็มเนี่ยเดี๋ยวมันก็รสชาติจะไม่อร่อยนะครับ เพราะว่าถ้าใส่หน่อไม้ใส่ถั่วใส่มะเขือไปเยอะ ถ้าไตปลามันเค็มอยู่ตอนนี้ยังไม่ใส่ผักเนี่ยอย่าเพิ่งเติมน้ำนะครับอย่าเพิ่งเติมน้ำให้ใส่ผักลงไปก่อน สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เมื่อผักเจอความร้อนมันก็จะคายน้ำออกมานะครับน้ำจากผักก็จะทำให้รสชาติ ความเค็มนี่ จางลงนะครับเราใส่มะเขือเตรียมเอาไว้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ เร่งไฟเพื่อให้มะเขือ พอมะเขือสุกก็ เป็นอันโอเคนะครับ เพราะว่าไตปลาที่ผมซื้อมาจากจากภาคใต้นะครับจะไม่เค็มเท่าไหร่นะครับเจ้านี้ รสชาติจะไม่เค็มมาก ไตปลานะครับพุงปลาช่อนเนี่ย จาก ของฝากจากเขาพระบาทนะครับอำเภอเชียรใหญ่แน่นอนนะฮะเขาพระบาทนี่ นี่นะรสชาติไม่เค็มนะครับเป็นสินค้าโอท็อป เขาทำอร่อยนะครับไม่ใส่เกลือเยอะจนเกินไปนะครับ ไตปลาก็จะมีความมันเห็นไหมครับ เลือกไตปลาเพื่อนต้องเลือกที่ขวดที่มันมีความมันนะครับถึงจะได้รสชาติอร่อย ถ้าไปเลือกสีที่ออกขาวๆเยอะแสดงว่าใส่เกลือเยอะนะครับเค็ม เมื่อเรามาแกงนี่ก็จะไม่ได้รสชาติเท่าไหร่นะครับจะออกเค็มซะมากกว่า นี่นะยี่ห้อนี้นะครับ เรียกพุงปลาช่อนนะครับ ข้างขวดพุงปลาช่อนของฝากจากเขาพระบาทนะครับ นี่นะอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ตำบลเขาพระบาทหมู่ที่หกนะครับ ซื้อมาแกงกินได้นะครับ ถ้าเผื่อไปเจอตามร้านไตปลานะครับ ก็เลือกยี่ห้อนี้นะครับ จะมีรสชาติที่อร่อยไม่เค็มมากนะครับ ผมก็ขอแนะนำไว้นะครับ